สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีสิงห์นะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ของเพื่อนเพื่อนๆชาวราศีสิงห์เนาะ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าฟังแล้วรู้สึกชอบ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าฟังแล้วไม่ชอบ กดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าพลังงานประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ของชาวราศีสิงห์เป็นยังไงนะคะ พลังงานโดยรวม เป็นยังไงกัน พลังงานโดยรวมนะคะ พลังงานโดยรวมของคนราศีสิงห์ในเดือนนี้ เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ มี อ่า เหมือน เหมือนมีจะได้โชคเรื่องของการเงินนะคะ เรื่องของการเงินโชคลาภเรื่องของการเงินเนี่ยได้จากความเสน่หา เออ มีคนแบบว่าอาจจะมีคนมาเปย์หรืออะไรอย่างเงี้ย มีโชคเรื่องของเงินจากเสน่ห์เนาะ จากเสน่ห์ความเฟี้ยวความอะไรอย่างงี้นะคะ อู้ เรื่องเงินขึ้นมาอย่างโดดเด่นมากคนราศีสิงห์นะคะ มีเกณฑ์ได้เงิน อืม ได้เงินจากความเสน่หา หรือเป็นเงินโชคดีอะ เออ เป็นเงินโชคดี เป็นโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เงินจากความรักความเอ็นดูประมาณนั้นเนาะ ในเรื่องของการงานนะคะ ก็อาจจะแบบว่าช่วงนี้พบปะผู้คนเยอะหน่อยนะคะ พบปะผู้คนเยอะ มีการพูดการเจรจา อาจจะทำงานเยอะแล้วถึงขั้นแบบว่าเหนื่อยนิดนึงเนาะ ร่างกายอาจจะต้องการการพักผ่อนนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละว่าต่อให้ร่างกายต้องการการพักผ่อนแค่ไหน คุณจะเหนื่อยมาแค่ไหนก็ตามนะคะ บอกไว้เลยว่าโชคลาภที่คุณจะได้ในเรื่องของเงินเนี่ย จะทำให้คุณกลับมายิ้มได้เหมือนเดิมนะคะ ทำงานเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยคือเรามีโชคเนาะ มีโชคหรือมีคนมาเอ็นดูแบบมีคนมาเปย์อ่ะ พูดง่ายๆอาจจะเป็นแฟนเป็นคนรัก คนที่เขากำลังแอ๊วเราอยู่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนราศีสิงห์เรียกว่าเป็นช่วงที่ อ่า เหนื่อยจากงานแต่มีกำลังใจจากเงิน <laughs> เออ ประมาณนั้นนะคะ เหนื่อยจากงานแต่มีกำลังใจจากเงิน มีเงินนะเงินขึ้นชัดเจนเลยคนราศีสิงห์ มีคนอยากดูแล เออ มีคนอยากดูแล มีคนเมตตาเอ็นดูนะคะ มีคนที่เขา ถ้าเป็นเรื่องงานอะ ถ้าเป็นเรื่องงานคือบอกเลยว่า คือ จะเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเป็นเรื่องงานนี่คือ มีคนอยากให้คุณทำงานอะ มีคนอยากให้คุณทำงาน มีคนแบบว่าให้ด้วยความรัก คือถ้าแบบว่าเป็นเซลล์ เออ ถ้าเป็นเซลล์ เซลล์ขายนั่นนี่นู่น คือเป็นช่วงที่คุณกำลัง popular อยู่ดีๆแบบพูดอะไรไป คนก็ คนก็รู้สึกแบบ เออ เอ็นดู อยากซื้อกับคนนี้ ถ้าเป็นคนขายประกัน ถ้าเป็นลักษณะของการขายตรง ขายประกัน หรืออะไรพวกนี้นะคะ บอกเลยว่าคุณเอ่ยคำไหนขึ้นมา เขารู้สึกแบบอยากช่วยคุณน่ะ อยากช่วยคุณทำยอด อยากช่วยคุณ อะไรประมาณนั้นนะคะ คือแบบว่าเสน่ห์นี่คือดีเลย ถ้าเป็นมาในทรงประมาณนี้นะคะ แนะนำให้ถ้าใครที่บูชาสายแขกอยู่ เทพขายสายแขกนะคะ แนะนำให้ลองไปขอเงินจากองค์พระแม่ลักษมีนะคะเนาะ หรือบางคนที่แบบว่านับถือพระพิฆเนศอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถไหว้องค์แม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ขอพรองค์แม่นะคะ ขอเงิน เพราะว่าจะช่วยให้แบบว่าเสน่ห์ของคุณเนี่ยดึงดูดคนเข้ามาเมตตาเอ็นดูมากๆเลยแหละเนาะ อืม มีคนช่วยทั้งที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มีคนช่วยทั้งที่เปิดเผยแล้วก็ไม่เปิดเผยตัวตน เออ ไม่เปิดเผยตัวตนนะคะ คือเขาก็อยาก อยาก อยาก อยากดูแลแหละ อยากดูแล อยาก support บางทีเนี่ย คือเป็นลักษณะของที่ อ่า เหมือนคุณเป็นลูกน้องใช่ไหม คุณอาจจะไม่ได้เป็นระดับหัวหน้า แต่ว่าคือหัวหน้าเนี่ยไม่ได้เสนอชื่อคุณในการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ว่า บอส หรือ ซี อี โอ เนี่ยอาจจะแบบว่ามองว่า เอ้ย แล้วทำไมไม่เสนอชื่อคนนี้มาล่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นลักษณะของการที่แบบช่วยเป็นไกลๆว่าทำไมไม่เสนอชื่อมาทุกคนล่ะ เออ ซึ่งจริงๆเขาอาจจะแบบว่ามีความเมตตาเอ็นดูคุณอะ เออ มีความเมตตาเอ็นดูคุณ คนที่ค่อนข้างมีความ คนที่ support คุณคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมี power นิดนึงนะคะ เป็นคนมี power นิดนึงในการที่จะสามารถอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถออกคำสั่งและตัดสินใจอะไรได้เนาะ แต่ว่าในเรื่องของ อู้ ทำไมอยู่ดีๆความรักขึ้นนะ ความเมตตาเอ็นดูนี้ก็อย่างที่เราบอกเนาะว่าการที่อยู่ดีๆมีคนมาเปย์ด้วยความเสน่หาก็ระมัดระวังให้ดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว อาจจะมีคนที่เป็นมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วคือ นำพามาซึ่งความหนักอกหนักใจ เจ็บปวดหัวใจอะเนาะ บางทีเราอาจจะต้องทำใจเย็นๆ ทำใจเย็นๆ คือผูกเป็นมิตรไป ให้ก็ให้ด้วยความเมตตา อันนี้เข้าใจได้ แต่ว่าบางทีก็อย่าก้าวข้ามคำว่าเพื่อนร่วมงานหรืออะไร ถ้าเขาไม่โสดนะ ถ้าเขาไม่โสด ถ้าเขาไม่โสด พยายามอย่าพาใจลงไปเล่น แล้วก็แบบอย่าก้าวข้ามมาขนาดถึงชู้สาวขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าวันหนึ่งมัน มันเจ๊ง มันเกมขึ้นมาเนี่ย มันไม่คุ้มกับชื่อเสียง แล้วก็ความ ความอะไรไม่ดีที่มันจะเกิดขึ้นนะเนาะ เออ นะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักเอย อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ระมัดระวังไว้ก่อนนะคะ เพราะมันมีแต่ความอกหักอะ รอไปก่อนนะ รอไปก่อน รอไปก่อน ในช่วงนี้อาจจะยังไม่ใช่เวลาของความรักเอย ความอะไรเอยนะคะ ของคนราศีสิงห์เนาะ ช่วงนี้คือทำงานหาเงิน ดึงดูดเงินไว้ก่อนแล้วกัน ดึงดูดเงินไว้ก่อนนะคะ รอไปก่อน รอไปก่อน สักประมาณ เอาเป็นว่าเอางี้ละกัน ปีเนี้ย ปี สองพันยี่สิบสาม เนี้ย เราอยากให้คนราศีสิงห์อะโฟกัสที่ในเรื่องของงานของเงินซะมากกว่านะคะ อย่าเพิ่งไปโฟกัสเรื่องความรักเลย แต่ถ้าสมมติว่า เดี๋ยวเดือนกุมภาเนี้ย เดือนแห่งความรักเนี้ย เราจะมีการเปิดดวงความรักกันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักเนี้ยมันจะเปิดกว้างหรือมันจะผิดหวังดังไพ่ที่เราเปิดตรงนี้หรือเปล่าเนาะ เออ ทำไมอยู่ดีๆไพ่ความรักขึ้นของคนราศีสิงห์อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ แต่ถ้า เป็นรักในที่ทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย เราบอกเลยว่ามันเป็นมีเรื่องให้อึดอัดหัวใจ อกหักอะผิดหวัง หรือเป็นรักที่ซ่อนเร้น เป็นรักที่บอกใครไม่ได้ เป็นรักที่ต้องอยู่เงียบๆเก็บไว้คนเดียวนะคะ เออ มี มีเงินอะ มีเงิน มีคนเมตตาเอ็นดูแน่นอนนะคะ สำหรับดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ของคนราศีสิงห์มีประมาณนี้นะคะ สำหรับเดือนนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ